สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีแก้พื้นที่ความจำของโทรศัพท์มือถือเต็ม อยู่ดีๆเราเปิดดูรูปภาพก็เปิดไม่ได้ มันแจ้งว่าพื้นที่ความจำเต็ม ทั้งๆที่ในโทรศัพท์เราก็มีรูปภาพไม่ถึง 10 รูป แอปเอิบเกมอะไรเราก็ไม่มี แต่มันเต็มง่าย โดยเฉพาะใครที่ใช้ Samsung J2 Prime นะจะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยมาก ผมมีวิธีแก้ไปดูกันนะฮะ เข้าไปที่แอป แล้วหาไฟล์ส่วนตัวนะครับ นี่ไฟล์ส่วนตัว ก็กดเข้าไป แล้วจะมาเข้าหน้านี้ ตรงมุมขวาด้านบนสุดจะมี 3 จุดอยู่นะฮะ กดเข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า ก็จะขึ้นแสดงไฟล์ที่ซ่อนไว้ เราก็กดเปิดนะครับ เปิดมันก็จะเป็นสีส้มอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็กดถอยหลังออกไปเลยฮะ แล้วจากนั้นก็เข้ามาที่อุปกรณ์ส่วนตัว นี่นะครับ ไอ้ไฟล์ขยะมันจะอยู่ฝังอยู่ตามโฟลเดอร์เหล่านี้นะครับ อย่างใน Android ใน Data ตามโฟลเดอร์เหล่านี้นะฮะ นี่ตัวล่างสุดที่เป็นเงาๆนี่นะครับ No Media ที่เป็นเงาๆโฟลเดอร์จะเป็นสีเหลืองๆนี่ แต่ถ้าเป็นขาวเงาๆ อันนี้ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ นี่วิธีการเราก็กดแช่ไว้ มันก็จะไปแหละ แล้วก็ไล่ดูแต่ละไฟล์นะฮะ ตรงไหนมีโฟลเดอร์ก็กดเข้าไปดูให้หมด เนี่ย จะเจอนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ลบไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราถอยหลังย้อนไปนี่นะครับสำหรับ Android อันนี้เราก็เข้ามาที่ Android อันแรกก่อนอื่นเลย ไอ้ Data ตรงเนี้ย เนี่ยที่มีเยอะๆเนี่ยถอยหลังไปนะครับ Data นี่ลบไปได้เลยนะครับ กดลบทั้ง Data ลบไปให้หมด เพราะว่ามันจะฝังอยู่ในนี้เยอะ เยอะที่สุดนะอันเดียวตัวเดียวนะครับ Data ตัวเดียว ลบไปเลยนะลบไปแล้ว แล้วก็ถอยหลังมา ตอนนี้โฟลเดอร์อื่นๆ อันที่2ที่3ที่4 ไล่ดูทีละอัน นี่นะครับ ก็จะเห็นตัวล่างสุดนี่ก็ใช่ ลบไปเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดดูแต่ละโฟลเดอร์ ถ้าไม่มีมันก็ จะบอกไม่มีไฟล์นะฮะถอยหลังไป แล้วก็ ดูโฟลเดอร์ต่อไป ไล่ดูให้หมดนี่ก็ใช่นะครับ ลบไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็จะบอกไม่มี นะฮะแล้วก็ไล่ ไม่รู้ว่าเจอโฟลเดอร์ที่ไหนก็กดเข้าไปดู ถ้าเจอเป็นตัว เงาเงา แบบเมื่อสักครู่ก็ลบเลยนะ ไม่มี ไล่ดูไปจนหมดทุกอันนะครับ แค่นี้เราก็ จะได้ความจำกลับมาเยอะเลยนะ นะครับแต่ละอัน กดเข้าไป อันนี้ผมเพิ่ง ลบไปเมื่อสักครู่เพื่อเป็นการทดลองทำดูก่อน ว่ามันมีผลอะไรกับโทรศัพท์หรือเปล่า แต่ปรากฏว่า ไม่มีผลอะไรกับโทรศัพท์นะครับใช้ได้ปกติไม่รู้ว่าจะเป็นการ เล่นไลน์เล่น Facebook หรือว่าอะไรต่างๆที่เราใช้ประจำกับโทรศัพท์หลังจากที่เราลบไปแล้วไม่มีผลอะไรนะครับใช้ได้ปกติ และเราก็ จะได้ความจำคืนมา เยอะเลยนะครับ เมื่อทำการลบเสร็จแล้วเราก็ ทำการ เคลียร์ แคช เหมือนกับที่เราทำประจำนะครับ ครับก็ติดตามช่องของผมได้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่มีประโยชน์ ผมก็จะพยายาม ทำให้ได้ชมกันนะครับ แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ